สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกคนบ้านบ้าน channel และท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านบ้าน channel ด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์ พร้อมกัน 2 ใบนะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดปี 2566 ว่ามีวิธีการอย่างไร มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่มีคำถามมาว่า เราสามารถต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมๆกัน 2 ใบได้หรือไม่สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาคลายข้อสงสัยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต่อใบขับขี่พร้อมๆกัน 2 ใบนะครับ สามารถทำได้นะครับ เพียงแต่เพื่อนๆต้องทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เรามาทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าใบขับขี่ส่วนบุคคลมีกี่แบบ ใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์มีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับ แบบที่1นะครับใบขับขี่ส่วนบุคคลชั่วคราว 2 ปีนะครับ หมายถึงเมื่อไปทำใบขับขี่ใหม่จะได้แบบชั่วคราว 2 ปีนะครับ เมื่อหมดอายุ 2 ปีต้องไปต่อเป็น 5 ปีนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่า ต่อจาก 2 ปีเป็น 5 ปีนั่นเองนะครับ ต่อจาก 2 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ในกรณีนะครับ ขาดไม่เกิน 1 ปีไม่ต้องอบรมนะครับ ขาดเกิน 1 ปี แต่ไม่เกิน 3 ปีต้องอบรม 5 ชั่วโมงนะครับ และสอบข้อเขียนเพิ่มเติมที่ขนส่ง ขาดเกิน 3 ปีต้องอบรม 5 ชั่วโมง และสอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติที่ขนส่งนะครับ สามารถต่อล่วงหน้าได้เมื่อถือใบขับขี่ครบ 1 ปีนะครับ แบบที่ 2 นะครับ ใบขับขี่ส่วนบุคคล 5 ปีนะครับ หมายถึงเมื่อไปต่อใบขับขี่ส่วนบุคคลจาก 2 ปีเป็น 5 ปี จะได้ใบขับขี่ส่วนบุคคล 5 ปีนะครับ เมื่อหมดอายุ 5 ปีต้องไปต่อเป็น 5 ปีนะครับ หรือเรียกกันสั้นๆว่าต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนั่นเองนะครับ ต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ในกรณีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ ต้องอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 1 ชั่วโมงนะครับ ขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปี ต้องอบรมออนไลน์ผ่านระบบ e-learning 2 ชั่วโมงนะครับ สอบข้อเขียนเพิ่มเติมที่ขนส่ง ขาดเกิน 3 ปี อบรมผ่านระบบ e-learning 2 ชั่วโมงนะครับ สอบข้อเขียนและสอบภาคปฏิบัติใหม่ที่ขนส่งนะครับ สามารถต่อล่วงหน้าได้ 6 เดือนนะครับ หรือว่า 180 วันนะครับ เมื่อเราเข้าใจชนิดแบบของใบขับขี่ส่วนบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมๆกัน 2 ใบนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ในกรณีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ จะมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ ถ้าใบขับขี่ของเราขาดพร้อมๆกันนะครับ ทำตามคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เรานะครับดาวน์โหลดแอปที่ชื่อว่า dlt smart q ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ หากเพื่อนๆยังไม่ได้ลงทะเบียนให้กดลงทะเบียนนะครับ เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วให้กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เลือกสำนักงานขนส่งที่จะไปใช้บริการ เราจะเห็นป้ายประชาสัมพันธ์จากกรมการขนส่งทางบกต่างๆนะครับ ให้เรานะครับอ่านสักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็กดป้ายออกได้เลยนะครับ เลือกประเภทบริการ เลือกงานใบอนุญาตนะครับ เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถ เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล เลือกประเภทเข้ารับบริการ เลือกต่ออายุใบอนุญาตขับรถ เลือกประเภทยานพาหนะสำหรับเพื่อนๆที่ต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล ทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ทั้ง2ใบนะครับ ให้กดเลือกรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะครับ กรอกข้อมูลใบขับขี่ เช่นวันหมดอายุ หากเพื่อนๆไม่ทราบวันหมดอายุนะครับ ใบขับขี่หายให้ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็กดยืนยันได้เลยนะครับ เลือกประเภทงานที่ต้องการจะไปใช้บริการนะครับ ให้เพื่อนๆกดเลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ขอต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก 5 ปีเป็น 5 ปี สิ้นอายุไม่เกิน 1 ปี อบรมผ่านระบบ e-learning นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะไปอบรมที่ขนส่ง กดเลือกหัวข้อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล การต่ออายุใบอนุญาตขับรถจาก 5 ปีเป็น 5 ปี สิ้นอายุไม่เกิน 1 ปี อบรมในสำนักงานนะครับ แต่ขอแนะนำนะครับ ให้อบรมผ่านระบบ e-learning จะดีกว่านะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปอบรมที่ขนส่งนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆกดเลือกวันเวลาที่ต้องการจะไปใช้บริการนะครับ ถ้าวันเต็มนะครับก็จะเขียนสีแดงนะครับคำว่าเต็ม แต่ถ้ายังไม่เต็มวันก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ให้กดเลือกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกช่วงเวลาที่ต้องการจะไปใช้บริการนะครับ ขอแนะนำนะครับ ให้เลือกช่วงเวลา 8 นาฬิกาตอนเช้านะครับ เราจะได้เสร็จไวนะครับ อ่านคำเตือนต่างๆ แล้วกดรับทราบ จากนั้นให้เพื่อนๆกดยืนยันการจอง อ่านคำเตือนต่างๆ แล้วกดยินยอมและกดรับทราบ จองคิวสำเร็จนะครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นข้อมูลการจองคิวจะประกอบไปด้วย QR code ชนิดใบขับขี่ที่เพื่อนๆต้องการจะไปต่อนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับแคปหน้าจอหลักฐานการจองคิวเอาไว้ หรือว่าจะเซฟไว้ในเครื่องก็ได้นะครับ เมื่อเพื่อนๆจองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆอบรมออนไลน์นะครับ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ www.dlt-elearning.com นะครับ เป็นเว็บไซต์ให้บริการอบรมออนไลน์ต่อใบขับขี่ของกรมการขนส่งทางบกนะครับ หากยังไม่ได้ลงทะเบียนให้กดลงทะเบียนใหม่ได้เลยนะครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วให้กดเข้าสู่ระบบนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครอบรมใหม่เป็นครั้งแรกนะครับ ให้กดสมัครหลักสูตรอื่นๆนะครับ เลือกอบรมต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล รถขนส่ง รถสาธารณะ กดสมัครอบรมได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกหลักสูตรอบรมที่เพื่อนๆต้องการจะสมัครอบรมนะครับสำหรับต่อใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลจาก 5 ปีเป็น 5 ปี รถจักรยานยนต์ รถยนต์ 3 ล้อ รถยนต์นะครับ ระยะเวลาอบรม 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับใบขับขี่ขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ แต่ถ้าใบขับขี่ของเพื่อนๆขาดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ ให้เลือกขาดต่ออายุเกิน 1 ปีขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมขอยกตัวอย่างเลือกขาดไม่เกิน 1 ปีก็แล้วกันนะครับ กดดำเนินการต่อ จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ ในระหว่างการดูคลิปวิดีโอนะครับ จะมีคำถามเด้งขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับตอบคำถามให้ถูกต้อง แล้วดูคลิปวิดีโอให้จบนะครับ เมื่อเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ให้กดขอหลักฐานตรงปุ่มสีเหลืองนะครับ ขอหลักฐานครั้งแรกนะครับ จะมีคำถาม 4 ข้อเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อทบทวนความจำนะครับ ให้เพื่อนๆตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับ เมื่อเพื่อนๆตอบคำถามถูกต้องทั้ง 4 ข้อแล้วนะครับ หลักฐานอบรมออนไลน์ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเซฟหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอบันทึกไว้ที่เครื่องก็ได้นะครับ เมื่อจองคิวและอบรมออนไลน์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้เพื่อนๆไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่เพื่อนๆจองคิวเอาไว้นะครับ เอกสารที่ต้องเตรียมสำหรับต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์ 5 ปีเป็น 5 ปี กรณีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ 1. บัตรประจำตัวประชาชน 2. ใบขับขี่เก่า 3. ใบรับรองแพทย์ออกให้ไม่เกิน 1 เดือน 4. หลักฐานจองคิวและอบรมออนไลน์ ในกรณีต่อใบขับขี่ส่วนบุคคลทั้ง 2 ใบนะครับ ต้องสำเนาเอกสารอย่างละ 1 ชุดด้วยนะครับ เสร็จแล้วให้ไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกในวันเวลาที่เพื่อนๆจองคิวเอาไว้นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำในวันไปขนส่งนะครับ ในกรณีต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ 1. ตรวจสอบเอกสารถูกต้องที่ประชาสัมพันธ์ 2. ตรวจสอบสมรรถภาพร่างกาย 3. ถ่ายรูปและออกใบขับขี่ใหม่ แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีใบขับขี่ส่วนบุคคลรถยนต์และรถจักรยานยนต์หมดอายุไม่เท่ากันนะครับ กรณีต่อจาก 5 ปีเป็น 5 ปีนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ใบขับขี่รถยนต์หมดอายุไม่เกิน 1 ปี ใบขับขี่รถจักรยานยนต์หมดอายุเกิน 1 ปีนะครับ อบรมออนไลน์ 1 ชั่วโมงสำหรับใบขับขี่หมดอายุไม่เกิน 1 ปีนะครับ อบรมออนไลน์ 2 ชั่วโมงสำหรับใบขับขี่ขาดเกิน 1 ปีขึ้นไปนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ อบรมทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ แล้วก็นำหลักฐานทั้ง 2 อย่างนะครับ ไปติดต่อที่กรมการขนส่งทางบกได้เลยนะครับ สำหรับต่อใบขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล ชนิดชั่วคราว 2 ปีเป็น 5 ปีนะครับ กรณีขาดไม่เกิน 1 ปีนะครับ ไม่ต้องอบรมนะครับ ขาดเกิน 1 ปีแต่ไม่เกิน 3 ปีต้องอบรม 5 ชั่วโมง และสอบข้อเขียนเพิ่มเติมที่ขนส่งนะครับ ขาดเกิน 3 ปีต้องอบรม 5 ชั่วโมง และสอบข้อเขียน และสอบภาคปฏิบัติที่ขนส่งนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการต่อใบขับขี่ส่วนบุคคล รถยนต์และรถจักรยานยนต์พร้อมกัน 2 ใบ ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจสักนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถต่อใบขับขี่ได้อย่างง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปอบรมที่ขนส่งเลยนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามก็กดคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆนะครับ จะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระดีๆ จากผมคนบ้านๆ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ